ครับก็ กลับมาเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ เป็นคลิปต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ จะมาทำการเปลี่ยนสวิตช์บางตัวนะครับ ก็คือสวิตช์ตัวนี้นะครับ ในการใช้งานฟังก์ชันของผมเนี่ย ผมก็จะ นึกรูปแบบฟังก์ชันขึ้นมา คือออกแบบรูปแบบฟังก์ชัน แล้วก็ทำการ ตั้งค่ารีโมทให้มันทำงานตามที่เราต้องการนะครับ ทีนี้ในฟังก์ชันบางตัวเนี่ยผมต้องการให้ ใช้สวิตช์พวกนี้นะครับ ไปคุมอุปกรณ์ไฮดรอลิกบางตัวที่ ทำงาน ในการทำงานเนี่ยนะครับ ก็จะมีทั้ง การโยกขึ้นโยกลงนะครับ แล้วก็ตำแหน่ง center นี่ปัญหาของมันก็คืออ มันไม่ดีดกลับ center นะครับ เวลาลูกค้าเล่นก็คือจะต้อง ดึงเข้าหาตัวแล้วดีดกลับ หรือโยกขึ้นบนแล้วดีดกลับอะไรประมาณนี้นะครับ ผมก็หาอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์มา เพิ่มนะครับ ก็คือสวิตช์ตัวนี้ สวิตช์ตัวนี้มันแตกต่างยังไงก็คือ มันจะอยู่ ในสถานะ normal center นะครับ นั่นคือเวลาเราโยกไปทางใดทางหนึ่ง แล้วปล่อยมือมันก็จะดีดกลับนะครับ ทำให้การควบคุม รถ ในรูปแบบที่ผมออกแบบเนี่ยมันสะดวกขึ้นสำหรับผู้เล่นนะครับ ในการเปลี่ยนอุปกรณ์ที่เป็นฮาร์ดแวร์สวิตช์พวกนี้นะครับ เราสามารถ เปลี่ยนได้เลย โดยที่ ไม่ต้องมีการเซตค่าอะไร แต่ว่า มีข้อควรระวังอย่างหนึ่งก็คือ ผมยกตัวอย่างนะครับ ผมจะเปลี่ยนสวิตช์ A ก็คือสวิตช์ตัวนี้ สวิตช์ A นะครับ เอส เอ เวลาเปลี่ยนสวิตช์นะครับ สังเกตดู เอส เอ จะมีสาย สีน้ำเงิน สีดำ สีแดงนะครับ สายน้ำเงินอยู่บน ดำอยู่กลาง แดงอยู่ล่างนะครับ ให้เราต่อสายให้เหมือนเดิมนะครับ ดำเนี่ยจะต้องอยู่กลางเสมอนะครับ ตัวรีโมท เอฟ อาร์ Sky เนี่ย สังเกตด้วยสวิตช์ทุกตัวนะครับ สายเส้นกลางจะเป็นสีดำ สายเส้นบนกับเส้นล่างอาจจะเป็นสีแดงน้ำเงิน อาจจะเป็นสีเหลืองเขียว อาจจะเป็นแดงขาวอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่เส้นกลางจะเป็นสีดำ นะครับ ทีนี้ปัญหามันคืออะไร ถ้าเกิดว่าเราต่อผิดสาย เราเอาน้ำเงินไว้ล่าง เอาแดงไว้บนอะไรประมาณนี้นะครับ มันก็จะมีปัญหาเวลาเรา จริงๆไม่ถึงกับเป็นปัญหานะครับ ก็จะทำให้ทิศทางการเซตสวิตช์เนี่ยจาก up เป็น down จาก down เป็น up เวลาเรา setting ใน รีโมท อาจจะเกิดความสับสน นะครับ หรือกรณีที่ วันนี้เราจำได้นะครับ แต่ว่าลูกค้ารับรถไปวันหนึ่งรถกลับมา service เราก็จะงงกับสัญลักษณ์ที่เราเห็นบน display นะครับ ว่า เอ๊ะ ทำไมเป็น up ทำไมเป็น down นะครับ มันอาจจะสวนทางกันแค่นั้นเองนะครับ ครับ ตอนนี้ผมก็เปลี่ยนสวิตช์เรียบร้อยแล้วนะครับ ในการเปลี่ยนสวิตช์ก็ไม่มี ไม่มีความยุ่งยากอะไรนะครับ ก็แค่ถอดน็อตออก แล้วก็ดึงสวิตช์ออกมาทางด้านหลัง นะครับ แล้วก็เอาสวิตช์ตัวใหม่ใส่กลับเข้าไป แค่นั้นเองครับ จากนั้นก็ทำการ ย้ายสายนะครับ ในการย้ายสายเนี่ยผมก็จะย้ายทีละเส้นนะครับ สำหรับวิธีการบัดกรีสาย บัดกรีสายหลายๆคนอาจจะเจอปัญหาเรื่องบัดกรีไม่ค่อยติดนะครับ อันนี้คือผมแนะนำทริคเน็ตนิดนึงนะครับ ก็คือ เรามีหัวแรงนะครับ หัวแรงเนี่ยอุณหภูมิของหัวแรงเนี่ยต้องสูงพอนะครับ แล้วก็ ตัวหัวแรงตรงนี้จะต้องไม่ไหม้นะครับ คำว่าไม่ไหม้ก็คือ มีตะกั่วหลอมละลายติดอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าถ้ามันเป็นคราบดำเราก็เอาไปแช่ใน ฟลักนะครับ ฟลักหรือยางสนนั่นเองนะครับ แช่ลงไปนะครับ แล้วก็เช็ดทำความสะอาดด้วยฟองน้ำ นะครับ เพื่อให้ คราบตรงนี้มันออกไป ส่วนวิธีการบัดกรีเนี่ยหลายคนอาจจะ เอาสาย เข้ามาต่อ แล้วก็บัดกรีลงไปเลยนะครับ เอาสายเข้ามาแตะแล้วก็เอาลวดไป ต่อกับน้ำยา เอาลวดไปเอาหัวแรงไป ชนกับตะกั่ว แตะตะกั่วมา แล้วก็เอาไปแตะที่ชิ้นงานนะครับ มันจะติดยากนะครับ วิธีนี้ถามว่าทำไมมันถึงติดยาก ในตัวลวดบัดกรีเนี่ยนะครับ คือถ้าอ่านดูตรงข้างหน้าเนี่ยเขาจะเขียนว่า เป็นลวด flux core นะครับ flux core คืออะไร ก็คือเป็นลวดที่มีฟลักอยู่ข้างในนะครับ ฟลักก็คือเป็นตัวน้ำยาประสานมันนะครับ เวลาที่เราเอาหัวแรงไป แตะกับลวดบัดกรี นะครับ สังเกตว่ามันจะมีควันเกิดขึ้นนะครับ ไอ้ควันตัวเนี้ยคือ ฟลักที่มัน ละลายแล้วก็ระเหยไปหมดแล้วนะครับ เวลาเราเอาไปแตะที่ชิ้นงานเนี่ย ชิ้นงานก็เลยไม่ติดนะครับ นี่จะทำยังไงให้มันติดง่ายนะครับ แนะนำให้เพื่อนๆเอา ฟลักเนี่ยไปทาบน ปลายของชิ้นงานก่อนที่จะบัดกรีนะครับ เอาไปทาทั้งสามจุดเลยนะครับ แต่อันนี้ผมผมไม่ทานะครับ ผมเอาฟลักมาแตะ ที่ ปลายลวดบัดกรีนิดนึง แล้วก็ เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆดีกว่านะครับ เอาฟลักมาแตะที่ปลายลวดบัดกรีนะครับ แล้วก็ เอาแตะลงไปที่ขั้ว จากนั้นผมเอาหัวแรงทับลงไปเลยนะครับ ตะกั่วก็จะหลอมละลายติด กับปลายเขี้ยวตรงนี้นะครับ ผมเติมฟลักอีกทีหนึ่ง ฟลักตัวนี้จริงๆมันคุณสมบัติของมันเป็นเป็น มันมีการกัดกร่อนนะครับ จริงๆในกรณีที่เขาทำแผ่น พี ซี บี เนี่ยเขาจะต้องล้างฟลักพวกนี้ออกให้หมดนะครับ แต่ในกรณีที่เราบัดกรีงานพวกนี้ก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับ จากนั้นผมก็เอาสายเข้ามาแตะ ตรงเขี้ยวที่มันมีการบัดกรีรอบแรกไว้แล้วนะครับ แล้วผมก็เอาหัวแรงแตะลงไปอีกหนึ่งครั้ง นะครับ มันก็จะติดแล้ว แค่นี้ก็ติดแล้วนะครับ อ่ะเรียบร้อยทั้งสามเส้น จากนั้นผมก็ ประกอบรีโมทนะครับ ก็ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้น การปรับแต่งรีโมทสำหรับ รีโมทตัวนี้นะครับ จริงๆการปรับแต่งเนี่ยยังมี อีกหลายอย่างนะครับ แต่ว่าสำหรับออปชันของคันที่ผมจะใส่ ของลูกค้าคันนี้นะครับ มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็สเต็ปต่อมานะครับ การประกอบ การประกอบเนี่ยก็แนะนำให้คลายน็อต บริเวณนี้นะครับบริเวณหัว ทั้งสองฝั่งเล็กน้อยไม่ต้องคลายเยอะนะครับ คลายสักเล็กน้อย คลายสักเล็กน้อยนะครับ จากนั้นก็ เชื่อมต่อสายแพรเข้าด้วยกันนะครับ ตัวสายแพรใส่ อ้าวใส่ไม่ได้ ก็ประกอบกลับเข้าไปให้เหมือนเดิมนะครับ ครับก็เรียบร้อยนะครับ ปรับแต่งสติ๊กด้านซ้ายมือแล้วก็เพิ่มสวิตช์ เอส เอ ตัวใหม่เข้าไปนะครับ ก็ทำงานได้ดีนะครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ผมจะมาพูดถึงเรื่องการ เซตค่าเบื้องต้นนะครับ การ bind receive การเลือกใช้ receive แล้วก็ เรื่องของการต่อช่องสัญญาณให้ได้ สิบหก ช่องนะครับ